สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยจะเฮ็ด ไก่อบเบียร์นะคะ ไก่อบเบียร์ นี่สูตรของแม่ไหย่น้อยนะจ๊ะ เอาน้ำใส่ลงไปไก่ เป็นไก่แช่แข็งเนาะใส่เกลือลงไปค่ะ อันนี้เป็นเกลือแม่ใหญ่ เกลือแม่ปูให้นะคะเป็นเกลือบ้านเฮาถ้าไผบ่มีเกลือบ้านเฮาก็เอาเกลือบ้านนี่ล่ะค่ะเกลือขายในท้องตลาดนั่นนะจ๊ะ ใส่น้ำเปล่าธรรมดานะคะไก่อันนี้มันไปซื้อไก่แช่แข็งมาปล่อยให้มันละลายแล้วนะคะ เอาลงไปใส่ในข้างในมันค่ะ ใส่ไปข้างในมันแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะแล้วก็เช็คทำความสะอาดในช่วงที่แช่นะคะ เนี่ย เขาก็จะถอนขนมาก็บ่ค่อยหมดดอกเขาก็ต้องมาทำความสะอาดออก เอานะจ๊ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีค่ะ ใส่บ่ต้องหลายเด้อจ้ะเอาแค่พอปลาแรมปลาแรม แช่เพื่อที่จะไล่ไขมันในไก่ออกนะจ๊ะอันนี้เป็นไก่แช่แข็ง เขาเอิ่นไก่เฮอหน้าหรือว่าไก่เหนียวนะจ๊ะ ก็สิแช่ทิ้งไว้30นาที เดี๋ยวเขาก็สิมาตำเครื่องแล้วก็หมักนะคะ หมักไก่อบเบียร์อันนี้ แช่ทิ้งไว้30นาทีเห็นไหมคะ น้ำมันมันสิออกนี่เป็นการขับมันออกจากไก่น้ำนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้ไก่มันมีรสชาติแช่เกลือไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาปรุงต่อนะจ๊ะเนาะ30นาทีเดี๋ยวเจอกันจ้ะ แต่ในช่วงที่เราแช่ไก่นะคะเราก็จะมา ตำเครื่องสำหรับหมักนะคะอันนี้เป็นตะไคร้เนาะตะไคร้หั่นแม่น้อยเอาแบบแช่แข็งมาเป็นขิง กระเทียม เม็ดพริกไทยดำแล้วก็ใบมะกรูดเราจะโขลกใส่กันนะคะเดี๋ยวแม่น้อยเอาไปโขลกแป๊บนึงจ้ะ จ้ะได้เครื่องมาแล้วเนาะ ใส่ ซอสหอยค่ะ ซอสปรุงรส น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยรสดีค่ะ ประมาณนี้ คลุกเข้า ให้เข้ากัน อย่าลืมว่าไก่เฮาแช่เกลือลงไปแล้วนิดนึงนะคะ แต่ว่าบ่มีความเค็มเพราะบ่ได้ใส่เกลือหลายในไก่เฮาแช่เพื่อขับไขมัน แล้วก็เฮ็ดให้เนื้อไก่มันมีรสชาติขึ้นเพราะส่วนมากไก่ที่มันแช่แข็งเนี่ยมันจะจืดอะค่ะ มันจะบ่เหมือนไก่ขาสดๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่เฮา ขึ้นจากน้ำเมื่อครบ30นาทีแล้วแล้วก็พักให้มันสะเด็ดนะคะสำหรับไก่ พักน้ำให้สะเด็ด เดี๋ยวเราเอามายัดเครื่องในกันในอันเครื่องใส่ทั้งในนั่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่หน่อยไปจัดการไก่ก่อนนะคะ จ้ะไก่พักล้างสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้ว เอาเครื่องยัดใส่ในท้องมันเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อไก่มันจะอยู่ข้างในในตัวไก่ บัดนี้เราใส่เข้าไปจังซี่มันจะหมัก มันจะซึมเข้าไปในเนื้อ ได้ดีนะคะ ใส่เข้าไปเลย ยัดลงไปให้มันทั่วๆ นี่จ้ะจากนั้น ปิดโตนไว้ค่ะ ส่วนในตัวมันนะคะแม่น้อยจะใส่แค่ ซอสปรุงรสนะคะ มาแค่ซอสปรุงรสข้างนอก เอามือลูบๆ เพราะว่ารสชาติมันอยู่ข้างในตัวไก่แล้วจ้ะเขาจะหมักทิ้งไว้ประมาณ3 ชั่วโมงหรือ1 คืนนะคะ เพื่อจะให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำถ้าหมักปุ๊บล่ะเข้าไปอบเลยบ่แซ่บค่ะถามว่ามันมีความมีกลิ่นหอมบ่มีรสชาติบ่มีค่ะแต่มันบ่เข้าไปในเนื้อ ในตัวเนื้อมันนะคะมันบ่ฉ่ำ รสชาติมันสิบ่เข้าไปนำตัวเนื้อมันนะจ๊ะ ดังนั้นแนะนำหมักไว้ประมาณ3 ชั่วโมงหรือ1 คืนเนาะสำหรับไก่อบเบียร์ เสร็จแล้วค่ะบ่ต้องไปทำอะไรมันมากมายพอเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวมันก็จะเอาถุง หรือพลาสติกใสมาแรปแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้นะคะครบกำหนดเท่ากับเอามาอบเบียร์กันต่อไปเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เสียถือว่าเรียบร้อยละ ผู้ใด แบบว่ามีเวลาหน่อยก็เอาประมาณสักเสียดายของข้างนอกมันเนาะ เนี่ยส่วนที่เหลือเขาก็มาลูบได้ เครื่องที่เขาปรุงไว้นะคะผู้ใดมีเวลาหน่อยก็ประมาณสัก3 ชั่วโมงนะคะ เป็นอย่างต่ำเนาะ ใครมีเวลามากก็สมมติว่ามื้ออื่นเขาสิกินกันหรือมามื้อแลงเขาสิกินกันจังซี่หมักไว้ยามเช้านะคะ ยามแลงเขาก็อบกำลังพอดีกำลังเข้าเนื้อเข้าน้ำเนาะ เอาละเรียบร้อยละ เดี๋ยวเอาถุงมาผัดเอามาแรปมันก่อนแป๊บหนึ่ง แรป ให้ปิดให้หมด เอาเข้าตู้เย็นนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในขั้นตอนเอาเบียร์ใส่แล้วก็ไปอบนะจ๊ะวันนี้ไก่อบเบียร์ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ ได้เวลาเฮาสิอบตัวบานเฮากับหาเบียร์มาตัวพี่น้องเอ้ย ห่อเบียร์ก่อนนะจ๊ะ ห่อเบียร์ บีบเข้าไปค่ะ เบียร์นี่เอามาจากช่องเย็นได้นี่ตู้เย็นได้นี่ค่ะ เปิดไปนี่ ปึ๊บขอจะคำก่อนเด้อผู้เฮ็ดก็ได้ สดชื่น เอาว่างใส่ถาดที่เขาจะเอาเข้าเตาอบนะคะ เอาไก่เรามาจ้ะ เดี๋ยวเขาไว้จังสีกันเนาะเพื่อที่จะได้วางได้ เปิดไก่ออก พร้อมแล้วนะจ๊ะหยิบไก่เราขึ้นมา ไก่มาเสียบเลยจ้ะ นี่เลย เสียบเข้าไปในกระป๋องเบียร์เลยนะคะ นี่ ตกแต่งไก่นิดหน่อย ขนมันนี่หลายอีหลีขนาดไม่น้อยดึงออกก็ยังบ่หมดนะ เนี่ยพี่น้องมันต้องทำความสะอาด อีกจักนิด เดี๋ยวหากรรไกรก่อนค่ะ บ่ขัดใจนะคะ ใช้กรรไกรมาเล็มสักหน่อย มันเยอะจริงๆเขาเฮ็ดขน บ่ค่อยสะโอเคปานใด มันยังรอดพ้นสายตาเขาได้แน่อยู่ ตัดตกแต่งไปนะคะ โอเคก็ได้ประมาณนี้เนาะ นี่ไก่เห่าใจเย็นๆก็จะนำไก่ไปอบใช้เนยนะคะ ทาหนังไก่ก่อนค่ะ โอ้ยตายละลายคักด้วยขนนี่ ไก่ไม่หน่อยบ่ค่อยโอเคได้มานี่ เฮาซื้อเข้ามาก็ยังว่า ทาขนลงไปค่ะ ถ้าเอาเนยทาให้ทั่วนะคะ เพื่อเวลาอบออกมาแล้วจะหอมเหลืองน่ากินนะคะ น่าจะเอาเนยยัดลงไปทั้งในคอมันนำนะจ๊ะ ตามขาพับขาเพิบมันก็ใส่ไปเลยนะคะเด้อ นี่จ้ะ ทาให้ทั่วแล้วเราก็จะไปเปิดเตาอบที่ไฟ180 องศาบนล่างนะคะ อบจนกว่าไก่จะสุกระยะเวลาไม่น้อยบ่ได้กำหนดให้นะคะเพราะว่า ไก่แต่ละคนตัวอ้วนตัวใหญ่บ่พอกันแล้วก็บางคนเอาไก่บ้านไก่ บ้านหรือไก่พันธุ์มาเฮ็ดมันก็แตกต่างอยู่ที่ความเหนียวและความหนาของไก่เนาะ น่าจะสอดเข้าไปใน หนังไก่นะคะ แซะเข้าไป มันจะอร่อยมากค่ะ จะล่วงเข้าไปในหนัง นะจ๊ะ โอเคค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอเวลาไปอบก่อนนะจ๊ะ แล้วเราจะมาดูหน้าตาเบียร์เรา ไก่อบเบียร์เฮาการที่ใส่เบียร์อบ แอลกอฮอล์ในเบียร์จะระเหยออกไปนะคะบ่เมานะคะแอลกอฮอล์ในเบียร์จะระเหยออกไปแล้วน้ำในเบียร์ก็จะไป ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ข้างในมันจะให้ไก่นุ่มและก็หอมน่ากินนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันตอนอบเสร็จ นี่เนาะไก่ก็เข้าไปในเตาอบแล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวเรารอตอนอบเสร็จแล้วมาดูเลยว่าจะน่าอร่อยแค่ไหน มาเฮ็ดน้ำแจ่วกันค่ะวันนี้ไก่อบเบียร์กินกับ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ อันนี้คือน้ำมะขามเปียกเนาะต้มมาแล้ว เราก็จะใส่ส่วนผสมเข้าไปน้ำตาลทรายค่ะนิดหน่อย ให้มันแบบกลมๆสามรสนะน้ำจิ้มแจ่วสูตรไผ่กับสูตรไผ่บ่มีสูตรตายโตเด้อ ผงนัว พริกป่น น้ำมะนาวนะคะ เราใส่เปรี้ยวสองอย่างค่ะ เปรี้ยวมะนาวและเปรี้ยวน้ำมะขาม มันจะกลมกล่อม คนให้เข้ากัน ถ้าผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายๆได้นะคะ ชิมค่ะ เปรี้ยวได้หวานได้ เพิ่มนัวนิดนึง ใส่น้ำปลาค่ะ ตามด้วย เกลือ ใส่น้ำปลาอย่างเดียวมันจะบ่เข้มข้นค่ะใส่เกลือเพื่อจะดึงรสชาติ จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไป เขาจะบ่ใส่หลายนะคะ เพราะว่าแม่น้อยต้องการให้ มันเป็นน้ำแบบจังสี่เวลาเอาไก่มาคุยกินนี่มันจะแซ่บจิ้มๆให้มันเป็นน้ำเขาจะใส่ข้าวคั่วให้มีความหอมความข้นนิดหน่อย ได้เลยค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานน้ำจิ้มแจ่วสูตรนี้มันจะเข้ากับไก่เฮาอย่างดีนะคะจากนั้นเราก็จะใส่หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูดลงไปค่ะเสร็จพิธี เสร็จแล้วนะจ๊ะสำหรับ น้ำจิ้มแจ่ว แต่นี้เราก็รอไก่อย่างเดียวเนาะ ไก่อบเบียร์เฮาก็เสร็จแล้วกรอบสวยน่ากินหรือเปล่าแทนแทนแทนเอาหมุนให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวสิจัดใส่ถาดนะคะนี่หอมเบียร์ด้วยนะจ๊ะ สีเหลืองสวยน่ากินเลยเชียว เดี๋ยวจะใส่ถาดแป๊บเดียวนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้ะ เอาละค่ะ ไก่อบเบียร์ในสูตรของแม่ใหญ่น้อย ก็อร่อยแน่นอนละจ้ะ นี่เห็นไหมคะ หอมเบียร์มากๆนะจ๊ะ แล้วก็หอมเครื่องเทศที่เราหมักเข้าไปถ่ายให้ดูด้านหน้าด้านหลังก็น่ากินเช่นเดิม น้ำพริกเราก็น้ำจิ้มเขาก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ นี่ค่ะไฮไลท์อยู่ที่น้ำจิ้มแจ่วเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เอาละจ้ะ ลองเฮ็ดเบิงเด้อจ้ะพี่น้องหนึ่งความรักหนึ่งความปรารถนาดีค่ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ